หรือว่านี่ไงพี่ดันหนูหนูดันพี่นี่ไง แบบว่า เนี่ยพี่ดันหนูออกไปเนี่ย
ฮึบฮึบฮึบ
เฮ้ยพี่ชิบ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 บังแล้วพี่ชิบตอนนี้ชิบบังแล้วตอนนี้มันพี่ที่ต้องจับหนูพี่อย่าดันหนูลงไป พี่ต้องจับหนูขึ้นมา
ไป ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคโอเค โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่
ไปฮึบ
ไม่ไม่ไม่ เอาใหม่พี่เอาใหม่ อ่ะไอ้หนู
จะผ่านด่านนี้ไหมวะ
เออ
เอ้ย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 อันนี้พอจะดูเป็นไปได้
เอ้ยเอ้ย
โดดเอ้ย
อ่ะเราลองปล่อยกันก่อนไหมเราลองปล่อยกันก่อนไหม
ไม่ใจเหรอเราว่าไม่ดีมั้ง
อ่ะจริงเหรออ่ะงั้นก็ไม่ปล่อย
อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ทำไงอะทำอะไรอะทำไงอะ
ตั้งใจโดด
พี่เชิญพี่เชิญงอเท้าได้ป่ะพี่เอ้ยพี่เชิญเออ
โดดโดดไม่ขึ้นตั้งใจ
หนูกระโดดไม่ได้ โอ๊ย คือมันจะมีมันจะมีนี่อยู่แบบว่าเหมือนพี่ดีดตัวหนูสมมติพี่พี่จะลองไปข้างหน้าดูฮะ แบบว่ามันจะมีแบบพี่จะลองปล่อยหนูพี่จะลองปล่อยดูไหมเดี๋ยวหนูจะเดี๋ยวหนูจะช่วยส่งพี่เชอเองอย่างเงี้ยเอ้าไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอออะไรแบบเนี้ย เราลองช่วยส่งกันและกันไหมพี่ไม่ไม่ อ้าย
ก่อนจะช่วยส่งกันและกันพาตัวเองไปถึงก่อน
เอย
ตลก
หรือว่าเราแยกกันไปเลยไหมพี่โอ๊ยพี่จะจับตัวเนาะอุ้ยมันได้อยู่แล้วหนู
เฮ้ยมันอาจจะได้ก็ได้
มันไม่ได้พี่เราไปเรา
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปกระโดด
อ่ะ อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เธอต้อง
อุ้ย
เธอต้อง เธอต้องแปลตะกี้ไว้
เฮ้ยจับจับพี่จับหนูเลยจับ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 แล้วไปด้วยกันไหมพี่จับแล้วไปด้วยกัน
จับไงดีอะอ่ะ คิมิโนโตะ
นี่ไงเราหมุนตัวกันไปเลย
มันต้องโดดแล้วแหละแต่วิธีจะโดดโดดแบบไหนอะโอ้
คือมันมีซีนหนึ่งอะที่แบบว่าพี่อยู่อะอยู่ใต้อยู่แล้วหนูดันพี่อย่างเงี้ยหนูแล้วหนูก็ถีบพี่ไปได้อะ แต่มันต้องเป็นซีนที่แบบมันต้องมันต้องจังหวะดีกว่านี้ โอ้ย อันนี้เหมือนพี่เลี้ยงดูหนูอยู่เลย <laughs> ขอบคุณชะปาลีคุณที่เก็บที่เก็บหนูมาเลี้ยงนะคะ ก็ได้อยู่นะแต่ตรงเนี้ยจะไม่รอดอะพี่ เอาไงดีวะนี่เดี๋ยวหนูถีบพี่ไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหนูถีบพี่พี่ต้องพี่ต้องปล่อยหนู เดี๋ยวหนูลองถีบพี่ดูนะ หมุน
มันจะได้เหรอ
เฮ้อ เอาไม่ได้
แล้วเธอจะไปยังไงอัพไปไม่อ้า
เอ้ยยังไงวะมันต้องถีบกันนะเอ้ยพี่
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ย
ยเอาไปลองใหม่ไหมเราสตาร์ทใหม่เราสตาร์ทใหม่เอาไปใหม่
ไปหมดแล้วไป
ใครใครโดดใครโดด
อย่าโดนดิ
มันต้องโดดมันมันลงมันทำไงดีอะ ไม่นะ cherprang อะไรคุณ <laughs> ไม่นะ
ฮึบ
โอเคเฮ้ยเฮ้ยพี่เมื่อกี้พี่ซีนเมื่อกี้สวีซีนซีนเมื่อกี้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 มันดีมากเอาล่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ คืออะไร ฮึบ
พี่มันจะผ่านด่านนี้ไปได้ไงอะ เอาไป
มันน่ายังไงวะ
เอ้ยหรือพี่พี่จับตูดหนูเอ้ยเอาไป <coughs> หรือเราไปอย่างงี้ไหมเราไป
ไปไปงี้เอ้ยเป็นตัวยาวๆ
เออตัวไม่ไม่ไม่พี่หนูว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่
นี่ไงไม่ต้องโดดโดด โดดโดดฮึบโดด เฮ้ย
เฮ้ยมีมีมีสิทธิ์พี่มีสิทธิ์
เฮ้ย
โดด
ไม่
ไอ้
เธอต้องแกร็บตะเกียเธอต้องแกร็บ
ทำไม แต่เมื่อกี้มันแก็บไม่ได้มันแก็บไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเราลองใหม่เราลองใหม่ลองใหม่แล้วเผื่อมันแก็บได้
ฮึบยังไงดียังไงฮึบฮึบเฮ้ยอ่ะ
อ่ะ อ่ะหนูไม่แก็บพี่แล้วนะ
เฮ้ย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 
เฮ้ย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  พี่หนูเจ็บคอมากตอนเนี้ย